ก็ใครสนใจ อยากวิ่งแข่งในนี้นะ ก็ เริ่มต้นด้วยการ ไปวิ่ง ในตัวเกมเนี่ยครับ จะวิ่งกับ AI ก็ได้หรือวิ่งใน Multiplayer ก็ได้ แล้วก็สะสมคะแนน SA ตรงนี้ครับ เนี่ยคะแนน SA ตรงนี้ ให้ได้ตั้งแต่ 80 คะแนนขึ้นไป แล้วก็ พอเราได้ 80 คะแนน ได้สัก 81 อ่ะ จากตรงเนี้ย สัก 81 ปึ๊บ เราก็มาที่นี่ครับ เว็บนี้ครับ lowfieldmotorsport.com ปั๊บ แล้วมันจะมีให้ get ไอ้นี่ get license มันจะมีแบบขึ้นประกาศเอาไว้อะ อยู่ แถวแถวตรงนี้แหละ ขึ้นมาปุ๊บ ก็อยู่แถวแถวตรงนี้เลย มันจะมีเป็นแผ่นใหญ่ๆหน่อย get license แล้วก็ กดเข้าไป กดเข้าไปปั๊บ แต่ไอ้นี่ก่อนนะ ล็อกอินไอ้นี่ ล็อกอินเป็น account เข้าไปก่อน แล้วเราก็ get ไอเนี่ย license เข้าไปปั๊บ มันก็จะให้เราไปวิ่งในสนามไหนสนามหนึ่ง แล้วแต่เขากำหนดเอาไว้ กติกาก็คือ เข้าไปวิ่งในสนามนั้น ให้ ผ่าน เวลาที่เขากำหนด ต้องวิ่ง7รอบติดกัน สมมุติว่าเขา กำหนดไว้ว่า ห้ามวิ่ง ต่ำกว่า1นาที30วินาทีเงี้ย เราก็วิ่งได้ สมมุติเราวิ่งได้1นาที28แล้ว29 28 29วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ให้ตัวเกมบันทึกไปเรื่อยๆ ไม่มีพลาดเลยนะ7รอบติดต่อกัน ได้รับการบันทึกเวลาทุกรอบ คือไม่ออกนอกสนาม ไม่ตกทราย ไม่หัวฟาดกำแพง ไม่ชนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย7รอบติดต่อกัน โดยไม่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆ มันก็จะไอ้นี่ มันก็จะบันทึกเอาไว้ให้เรา ปั๊บ สมมุติเราวิ่งได้แล้วใช่ไหม7รอบ มั่นใจแล้ว7รอบ8รอบ เราก็เข้าไปดู เราก็กดเข้าไปดู ปั๊บ ดูตรงอะไรอะ ตรง time อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ให้ดูเวลาของรถทุกคันอะ เราก็ดูของเรา ปั๊บ ผ่านแล้ว7รอบติดต่อกันผ่านปั๊บ แล้วก็ออกได้เลย พอออกไปแล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอะ เว็บเนี่ย มันจะดึงข้อมูลไปอัปเดตให้ อีเว็บเนี่ยมันจะดึงข้อมูลไปอัปเดตให้ แล้วมันก็จะมา congratulation เราตรงนี้ congratulation you got license อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาดูที่ my account ได้ครับ เข้ามา my account ปั๊บ เนี่ยมันก็จะมาบอกตรงเนี้ยครับ หรือไม่ถ้าที่หน้าแรกเมื่อกี้เนี้ย ที่หน้าแรกเมื่อกี้เนี้ยเราหา ที่สมัครสอบไม่ได้ ที่สมัครสอบใบขับขี่ไม่ได้ เราก็เข้ามาที่ my account ตรงนี้ได้เลย มา ปุ๊บ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะบอกว่าเรายัง invalid อยู่ หรือ not valid อะไรสักอย่างอะ ภาษาเขาอะ แล้วเราก็คลิก มันจะมีลิงก์ให้คลิกเลย เป็นแบบ ตรงนี้มั้งน่าจะเขียนว่าตรงเนี้ย get license เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว ถึงตอนนี้ผม log out ออกไปก็ไม่สามารถเห็นแล้ว มันจะไม่มีอันนั้นขึ้นมาให้ดู เนี่ยเราก็กดคลิกเข้าไปปุ้ง มันก็จะเข้าไป ที่ ตรงส่วนที่ เข้าไปสอบใบขับขี่ แล้วเราก็เข้าไปทำตามนั้นนะ อ่านกฎข้างหน้านิดนึง ว่าเขาให้ทำอะไร แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะมีบอกว่า อะไรนะ อุณหภูมิสนาม หรือกฎอะไรของเขานิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรยาก หลักๆแล้วก็คือถ้าเรามีคะแนน 80 คะแนนแล้ว เข้ามาสอบได้ ถ้าเข้ามาสอบได้แล้วปุ๊บก็ วิ่งตามให้ได้ตามเวลาที่เขากำหนด 7 รอบติดต่อกันปั๊บผ่าน พอผ่านแล้วก็ ตรงเนี้ย ของทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตามนี้ฮะ มันก็จะบันทึกมาให้ อย่างของผมอะ ตอนผม ไปสอบใบขับขี่มันสนามมิซาโน่ไง ผมลงไปครั้งแรก รอบแรกลงไปปุ๊บ บอกอ้าวเฮ้ย ลืมเติมน้ำมัน <laughs> ลืมเติมน้ำมัน ก็วิ่งออกมาได้หน่อยนึง มาครบรอบนึงมั้ง แล้วเราก็ดูคะแนนเฉลี่ย ไอ้เวลาเฉลี่ยของเรา ไอ้เวลาเฉลี่ยของเราที่เราขับเมื่อกี้เนี้ยแบบว่าวิ่ง ไม่ได้แบบ พุ่งทะยานอะไรเท่าไหร่วิ่งแบบชิวๆอย่างเงี้ย อ้าวเขาผ่านแล้วนี่ว่า ผมก็เลยลงมาอีกทีนึง ครั้งนี้อันนี้ ลงมาอีกทีนึง ปรากฏว่ารอบที่สองดันแบบว่าพลาดไปนิดนึง หลุดขอบสนามไปหน่อยนึง มันก็ไม่บันทึกเวลา ผมก็เลยกลับเข้าพิท แล้วก็เนี่ยมาวิ่งครั้งที่สาม ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ครบ7รอบ ได้เวลาเฉลี่ย1นาที36.8 เขากำหนดไว้1นาที38.3 มั้ง ก็เนี่ยได้มา 36 36.8 คือเราดูเวลาของเราแล้วต่อรอบอะแล้วก็ บรรเทาความกดดันตัวเองลงมา สมมุติว่า ผมวิ่งได้สัก37เงี้ย ผมก็อ่ะวิ่งไปประมาณอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเวลามันขยับขึ้นไปเป็น 37.7 อะไรเงี้ยมันปิ่มปิ่มจะแบบ 33.3 มันปิ่มปิ่มแล้ว ผมก็อ่ะขับให้มันแบบรีบอีกนิดนึงรีบอีกนิดนึงโดยที่แบบว่าไม่ให้มันพลาดอะก็วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ7รอบติดต่อ ออกมาปุ๊บ แต่เรามั่นใจแล้วว่าแบบเราได้วิ่งผ่าน7รอบติดต่อกันอย่างต่อเนื่องแล้วอะ แล้วก็เข้าพิทมาเลย แล้วก็มาดูเวลาเรา ว่า ใช่อย่างที่เราคิดไหมว่ามัน7รอบติด7รอบติดต่อกันแล้ว ถ้าได้ปุ๊บเราก็ออกได้เลย เดี๋ยวมันส่งข้อมูลไปที่เว็บเอง เว็บไปดึงมา ขึ้นอันนี้ให้ แล้วมันก็จะบอกเราว่า valid แล้ว license status valid เป็นอันจบ แล้วก็ต่อไปนี้ พอได้ ใบขับขี่แล้วเราก็ขับไป อยากเข้ามาแข่งก็เข้ามา แล้วก็ออกมาดูที่หน้าแรก อันไหนที่มัน unlock อ่ะ ที่มันไม่ล็อกเนี่ย ก็เราก็เลือกเอาตามใจเลย ว่าเราถนัดแบบไหน อยากวิ่งอันไหน อย่างอันนี้ GT3 Rookie Series 45 นาที ถ้ารู้สึกว่าอ้าว มันไอ้นี่เกินไป มันนานเกินไป 45 นาทีแต่ว่ามีต่ำกว่านี้ป่าวะมี Nürburgring อันนี้เป็นรายการ Thermal Grizzly Rookie Sprint 25 นาที อันนี้ GT2 ครับ 25 นาที สนามคายารามิ ถนัดไหม ก็ลองดู อันนี้ก็เป็น BMW M2 ครับ ก็เป็น One Make Race ใช่ไหม ก็ 25 นาที อยากไปไหม คือถนัดอันไหนก็ไปอ่ะ ถนัดรถ ถนัดสนามอะไรอย่างนี้ อันไหนที่unlock เราก็เข้าไปได้เลยฮะ มีอะไรอีกอ่ะ นี่คือจำนวนของ ผู้สมัคร เข้ามาในวันนี้ ผู้สมัครเว็บ สมัครสมาชิกเว็บมี Account เป็นของตัวเองที่บนสมาชิกไอ้ที่บนเว็บนี้ วันนี้มี 158 คน จำนวน User บนเว็บนี้ทั้งหมดตอนนี้ 145,587 คน มีแข่งอยู่ตอนนี้ ที่วิ่งอยู่เลยณขณะนี้724 คันนะ ณตอนตี 1:30ของบ้านเรา แล้วก็จำนวนรถทั้งหมดที่วิ่งกันไปแล้ว เนี่ย59 ล้านรอบ โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ